อ้าวแม่เดินมาบังอีก
โทษโทษอ่ะ
นี่ครับลีลาการถูบ้านของเด็ก
วันนี้วันอะไรคะลูก
วันอาทิตย์น่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สิบห้าค่ะ หลังวันเด็กหนึ่งวัน ว่าใส่ทำอะไรคะ ว่าใส่ทำอะไรอยู่คะ บอกคุณพ่อสิ
หนูเช็ดผ้า
เช็ดบ้านเหรอคะ
เช็ดบ้าน
สะอาดหรือยังคะ อ่า ดึง ถูไปถูมาใช่ไหมคะ
ละเอียดซะด้วยนะเนี่ยตามร่องร่องตามซอกนะครับมีการถูเก็บรายละเอียดครับ
อื
อืม
มไม้มันยาวไปหน่อยเนอะ
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
อ่ะอ่ะดันไปตรงๆค่ะเออ
แข็งแรง
โอ้ยแม่สบายแล้ว
เหนื่อยไหมคะลูก
ยัง
ยังเหรอ อาศัยนี่ทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่จริงๆนี่
โอ้โห
ทำงานบ้านตั้งแต่สามขวบกว่านะครับนี่ยังไม่สี่ขวบ
ไม่เจ็บ
โอ้ยโดนอะไรอ่ะโอ้ยค่อยๆค่อยๆระวังค่ะอ่ะอ่ะ
ค่อยๆครับลูก นี่คนงานกิติมศักดิ์คนงานกิติมศักดิ์
ตรงๆค่ะถู ถูไปตรงๆก่อนเออด้านนู้นมีขี้ฝุ่นบ้างไหมคะ
ทั่วยังคะลูก ไปทั่วยัง อ่ะพอยังจ๊ะ สายเอ้ย สายคะพอยังคะลูก
พอยังลูกบอกคุณพ่อสิ
เว้ย
พอยังอ่ะ
ยังอ่ะ
ยังไม่พออีกเหรอ ต้องไปตรงไหนอีกคะลูก ยังไม่เสร็จเหรอคะลูก เพราะว่าหนูถูทั่วห้องแล้วนะเนี่ย
ชนโต๊ะอะค่ะลูก
หืม
มาตรงนี้หน้าห้องน้ำมา หน้าห้องน้ำเช็ดหรือยังคะ คุณแม่เช็ดแล้วนี่นะหน้าห้องน้ำ
ตรงนี้หนูถูมาตั้งนานแล้วนะลูกมันสะอาดแล้วล่ะค่ะลูก อืม พอยัง สายเอ้ยสะอาดกว่าแม่ถูอีกลูก
แหม
ใส่คะ
แม่ทำ
พอยังจ๊ะ หายังไม่พออีกเหรอโอ้โห้
เสร็จแล ว
เสร็จแล้วเหรอ
โอเคมาเอาไม้มาแม่เอาไปซักแม่เอาไปซัก
อ้าว เยี่ยมจริงๆ
จริง
ให้ แม่เอาไปซักให้มา
อีกนิดนึง จึ๊
อ่ะมาค่ะ
อ่ะพอแล้วนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปหนูกับไม้ทีหนึ่งนะลูกนะอ้าว
อ่ะยิ้มหวานฟ้าใส
ไงไม่หยุดอ่ะลูกหยุดก่อนหยุดก่อนอ่า
ยิ้มหวาน